เรากต้องผัดพิแกงนะคะให้หอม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 คะผัดพิแกงนะคะใส่น้ำมันพืชใส่หัวกะทิลงไปหน่อยนึงนะคะผัดให้หอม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 แล้วนะคะกว่าจะเปิดต้องได้แล้วเราก็จะใส่ปลาดุกนะคะสต๊อกก่อนหอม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 แล้วนะคะเราก็จะใส่ปลาดุกลงไปเลยนะคะนำปลาดุกเราจะผัดกับิแกงก่อนนะคะขั้นตอนละคะ่ร้านนี้ทุกตอนเนียเจ้าล้างปลาดุกกับเกลือนะคะไม่ให้เหมือนเขาเลยหอมหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเนี้เราก็อย่าไปชนเขานะคะปล่อยเลยก็ตัวเนี้ยโอเราจะกรองเครื่องไปเลยอ่ะใส่เกลือลงไปเลย,ะะเลป,เลยประมาณหนึ่งช้อนชานะคะเดี๋ยวเราเไปบวกกันที่ลงไปหน่อยนะคะเพราะว่ามันรแรงจะไม่ก้นนะคะโอ๊ยเขามองมาบอกช่วยหน่อยใส่นี่ลงไปเลยทำไมน้ำมดุดจัง ปลานะคะหนู่ช้อนโต๊ะก่อนนะคะเดี๋ยวเราเติมได้อีกนะคะซอสน,นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะเดี๋ยวเราเติมได้อีกนะคะผงนัวนะคะผงนัวตามใจชอบเรานะคะว่าเราเจะใส่แค่ไหน,นะะ <c oughs> เอาละเมะเอง <c oughs> น้ำตาลนะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะก็แบบมันต้องหวานหน่อยนะคะเพราะมะรัมันขมนะคะมันจะได้กลับรถกันนะคะ โอเคแล้วก <Okay. S 2> <Okay. S 3> ็ตอนนี้เราจะพลิกด้านนะคะเข้าไปพลิกด้านก่อนนะคะสตาทก,ก่อนเลยเราอย่าคนนะคะคนไม่ได้นะคะแดาเป็นคราวเลยค่ะใส่กลับมันกับด้านนี้แล้วถ้าเราคนน่ะมันก็เละนะคะบามก็จะเละพลิกด้านเอยน,นะคะ น,น,น,นี่เป็ดถนมเนื้อปลานนาะไม่ใช่ปลาเล็กนะคะเราก็จะไม่ผลมนี่ต้องผัดในหม้อเลยนะคะไม่ต้องเลอะกระทะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่กระทียลงไป ตมน,น้ำเปล่าลงไปเร่งไฟขึ้นมาอานึ่งใส่มะระรอให้เดือดก่อนนะคะแล้วใส่มะระลงไปสล้วก็พอน้ำเดือดน,นะคะแล้วก็จะใส่มะระลงไปนะะขั้นตอนสุดท้ายนะคะใส่ไปหมดเลยน่ากีน่ากิน แล้วก็จะรอให้น้ำเดือดน,นะคะเราก็ใส่ใบกะเพราโรยหน้าไปนะคะหันที่ใบกะเพราเดี๋ยวใครจะมีพริกแดงน,นะคะก็ใส่โรยหน้าแต่งหน้าให้สวยงามนะคะโอเคจบจบนอาจจะสุกไปสักนิดนึงนะคะพอดีแบบไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ให้คนดูนะคะก็เลยแบบว่า เละไปหน่อยนะคะอันนี้งอมเลยโอเคเดี๋ยวมาซมเบิ่งกันนะจ๊ะอืมอร่อยอะ่ะอืมอร่อยพอดีเลยที่สวยที่ตรงไปนะคะพอ,อ,อ,อดีเลยอร่อยอร่อยได้แล้วะอืมตาดุกชิ้นใหญ่ ดีเลยไม่หวานไม่ไม,ไม,ไม่ไม่หวานนำํำแล้วก็ไม่เค็มนํำนะคะรสชาติกลมกล่อมสามรสนะคะสุดยอดเบละนซ์มานละคะมัละเอดีเลยอะ่ะไม่ขมด้วยกำลังดีแบบขมน้อยๆเพราะว่าพอกินนะหักเบื่อแล้วนะคะมันก็เลยแบบว่าขมน้อยๆมันดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะกินจะแกงวาระนะคะแกงเผ็ดมาระนะคะนี่ก็จะมีพี่แกงเผ็ดโอ้ร้านนี้นะคะแบบเผ็ดถึงใจมากๆเลยแล้วนี่ก็ปลาดุกเมื่อวานเราไปซื้อมาตลาดนะคะห้าสิบห้าบาทสองตัวนะคะทําให้เสร็จเลยนะคะแล้วก็มาระลูกละสามสิบห้าบาทไม่แพงก็ไม่โล่แพงมากเลยสามห้าบาทน่ะมาระหนึ่งลูกใหญ่ๆนะคะแล้วก็จะมีกะทินะคะแล้วก็ซอสขาวนะคะซอสขาวน้ำปลา น้ำตานะคะผงนัวแล้วก็เกลือนะคะอ่ะขั้นตอนแรกนะคะมลระนะคะกับเกลือนะคะแล้วต้องเขาเรียกว่าเป็นการหักเบื่อนะคะเพราะว่ามันจะทาให้มาระเราอะไม่ขมมากนะคะเราต้องหักเบื่อก่อนนะคะมาระเราจะได้ไม่ขมมากนะคะดูเรงเดินะแล้วก็ใส่เกลือลงไปหักนัวนะคะเกลือเราก็กะเกล่าเอาเลยนะคะเกลือทั้งหมดหรอวะเกลือจะลอยๆไปทั่วๆอย่างเงี้ยมันก็ เราก็รูดพอดีพอดีนะคะก็จะเค็มแล้วนะคะออ้อนเกลือหมดแล้วประมาณนี้นแหละก็ไม่ต้องขยำนะคะทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะให้เขาแบบว่าไอนี้เองเนี่ยเขาแบบยุบลงไปเองขอเขาเรียกอะไรห้เขาเข้าไปในเนื้อบาราเองนะคะส่วนอันนี้นะคะเราก็เอาไปหบานๆปลูกนะคะปลูกเลยลมันจะขึ้นด้วยมันมีบางต้นนี่มันขึ้นด้วยอ่าอยงมล็ดที่มันแก่ๆมันจะขึ้นนะไหนอ่อนก็ทิ้งไปโอเค หวานเจือ uh, นี่นะคะเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะโดยที่ไม่ต้องขยำเลยเห็นไหมเนี่ยคือแบบน้ําเกลือเขาละลายกับมาระนะคะพอละลายน้าเกลือละลายนะคะก็จะมีน้ําออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยน้ําตรงเนี้ยคือจะขมมากๆเลยนะคะมันจะมีน้ําออกมาเองเนี่ยเราก็ไปล้างออกนะคะแล้วก็ใช้แบบบีบๆนะคะอย่าแบบอย่าขยําให้มาระมันหักนะคะเราใช้บีบๆเอานวดๆ,ๆบีบๆออกนะคะโอเค